ตรงนี้ปลูกไว้แล้วมันหายไปเนื่องจากว่า มันเน่าเปื่อยน่ะหอยทากมากิน ก็เลยเน่าเปื่อย อุ้ยเคาะซะเสียงดังเลย เดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์ เดี๋ยวจะเอานี่สักหน่อยนะ นี่ ปลูกหอมไว้กินที่บ้านสวนนะคะ หญ้าก็ถอนออกเอา หญ้าเก็บทิ้งเลยหญ้านะ ไม่ต้องเอาไว้ เดี๋ยวทำความสะอาดพรวนดินสักหน่อย ว่าจะยกขึ้นไม่รู้จะยกได้ไหมเนี่ย ขึ้น ยกขึ้น เดี๋ยวจะเติมดินใหม่ เดี๋ยวจะเติมดินใหม่ เติมดินขึ้นมา เพราะว่าดินยุบ สีบเอาออกเลย ใครชอบก็ ดูไปนะคะแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนปลูก หอมบัวให้ดูอันนี้เป็นหอมบัวเลยเนี่ย หอมบัวเลย ก้านขาวๆเนี่ยเป็นหอมบัวเลย เสร็จแล้ว ก็จะเอาดินใหม่มาเติมนะคะ เดี๋ยวขอเอาดินก่อน เอาดินตรงนี้แหละ ไปเติมใส่ เติมใส่ดินเก่ามันยุบไป ปลูกเลยนะเดี๋ยวแม่ใหญ่ขอปลูกอุ้ย กล้องจะล้ม พอดีมีหอมบัว นี่ก็ จะเอามาปลูกแทนที่ เจ้าดินเก่าออกสักหน่อย แล้วก็จะวางไปเลย เนี่ย จะวางไปเลย อุ้ย วันนี้ก็ขยับให้เท่าๆกัน เพราะว่าดินเก่ามันยุบแล้ว ใส่ไปให้เต็มเลย อันนี้ก็ดินหมักเอาไว้ดินที่มันเหลือปลูก เสร็จแล้ว เอาน้ำมาลดเลย นี่ ปลูกหอมบัวอันนี้เป็นหอมบัวเลย เสร็จแล้วนะคะดินก็สูตรเดิมขี้ไก่แกลบนิดหน่อย ขุยมะพร้าวดินธรรมดารดน้ำ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ใบมันก็มาแกะออก จะได้แตกกอไวๆ ช่วงเช้าๆอากาศดีๆมาเก็บออกเนี่ย กำลังจะได้ หลายยอดเลยกำลังแตกกอ มาเก็บออก ใบไหนไม่สวยก็เก็บ บางใบก็มีปลายแดงๆด้วยนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะ ใบก็เอาไปกิน เนี่ยมีปลายแดงๆ เด็ดออกเลย อีกไม่นานเดี๋ยวก็แตกกอแล้วนี่เริ่มแตกกอแล้วนะ ปลูกเอาไว้ได้แค่ เดือนเดียวเองเนี่ยต่อไปก็จะกอก็จะพุ่งแล้วนะ หลายอยู่ กระถางนี้ปลูกไว้2 สัปดาห์เนี่ย ไม่ถึง2 สัปดาห์ได้ซ้ำนะแต่ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาเด็ดใบออก เอาใบเก่าๆออก เพราะว่าตอนปลูกไม่ได้ตัดใบออกอันเนี้ย อีกไม่นานเดี๋ยวก็แตกกอ เนี่ย จะขึ้นมา2แล้วนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม จะขึ้นมา2แล้วเดี๋ยว เอาออกให้ก่อน เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเนี่ย จะขึ้นมา2 ลำละ เดี๋ยวมาดูหอมบัวกระถางนี้มีผักชีขึ้นด้วยนะผักชีก็ขึ้นง่ายๆปลูกง่าย เดี๋ยวว่างทำคลิปให้ชมนะ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ปลูกเยอะปลูกน้อยๆเอาแต่พอได้กิน อันนี้ก็จะมาเด็ดใบเก่ามันออก เนี่ย ได้3 ต้นแล้วเนี่ย ปลูกแค่2 สัปดาห์เองอันนี้ก็3แล้วอันนี้ต้นเดียวยังไม่แตกกอ เนี่ยเดี๋ยวก็พุ่งแล้วต่อไปนี้จะแตกกอออกเยอะนะคะ ใบผักก็เอาไปใส่ทอดไข่ทำกับข้าวต้มยำทำแกงได้หมดนะเนี่ย โรยหน้าหอม น้ำใช้รดผักในแต่ละวัน ก็จะใช้น้ำบาดาลนะคะ เสร็จแล้วก็ อันนี้คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ใช้สัปดาห์ละครั้งเองนะคะ ไม่ต้องเยอะ เทไปพอประมาณ กะกะเอานะคะ สักประมาณ2ฝานี่แหละ ใช้เป็นประจำเลยรู้ เสร็จแล้วก็คนเลย เนี่ย เปิดน้ำใส่ให้เต็มถัง ใช้บัวตักรดเลย แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ไม่ยาก ก็รดเลย อันนี้เป็นหอมบัวที่ปลูกทั้งหอมแบ่งแล้วก็หอมหัวแดงหอมแขกเหลือกินเอามาปลูกไว้นะคะ เวลาจะกินก็กินทั้งหัวทั้งใบหรือไม่ก็ตัดออกก็ได้ ก็รดน้ำผสมแบบนี้ง่ายดีน้ำก็มารดต้นมะเขือด้วย มะเขือจะเป็นดอกละ จะเป็นลูกละนะคะ รดเลย รดต้นพริกด้วย รดเลย